ผู้สาวพอเผลอเขาเสียงน้อยแล้วเออเออเออ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหยุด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 อย่าปาขวดอย่าปาขวด
เป็นหยังน้ออายคือตีกันให้คนตื่น
หามเอ้ย ลุงเหรอพระเรียนหนีมึงเหรอพระเราลองใส่คนเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ชมรมสาวหัวเผลอจ้า
ขอเสียงสาวผัวเผลอหน้าเวทีนะคะ
ผู้สาวพอเผือเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อยบ่อยบ่ต้องเกรงใจแต่งานหลายปีบ่มีอะไรบริบัติรับใช้สามีเรื่อยมามาถึงวันนี้ขอมีแห่หน่อยความเครียดปลดปล่อยไปบ้างเถิดนะมาเต้นนะฮันให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยให้เหงาใครทุกอลุกขึ้นมาปวนผู้นำความมวลก็ให้รวยรวยมาเต้นนะฮันก็มีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกทุกคน ผู้สาวพอเผลอเขาเสียงน้อยแล้วเออเออเออ เออ ผู้สาวพอเผลอขอเสียงหน่อยแล้วบ่ได้แหลกเหลวทำเร็วอย่างใดแค่เต้นนาฮันให้มันสุขใจต้องขออภัยอเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจสักวันเถิดนะยังรักโลกผัวตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเหตุงานหลายๆไม่ตายแน่ๆมันมีทางแก้ก็คือสุขสลายก่อนจากแบกจังค่อยออกอาการสู่ผือนำกันมาเดิมมามวน
ขอเสียงคนโสดหน่อยแล้ว
ผู้สาวพอเผลอเขาเสียงน้อยแล้วเออเออเออ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวหยุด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 อย่าปาขวดอย่าปาขวด
เป็นหยังน้ออายคือตีกันให้คนตื่น
หามเอ้ย ลุงเหรอพาเรียนหนีมึงเหรอพาเราลองใส่คนเนาะ
เอาแม่ เอาคอยมาคอยจากกันเด้อค่ะเด้อ เออเอาอีแม่ลูกขึ้นก้อนค่ะ
เอาใจเย็นไอ้ไส้ครับน้องนงครับใจเย็นๆครับอีพออีเมลเข้ามาหลายเด้อ
เขา มาแม่สาไม่ใช่ตู่เขาไปแม่เขาสิบี้ขวดเส้นหน้าผากนี่เขาไป
เขาว่า
เขามาอีสายไม่ใช่หนู ข้างหน้าพับอยู่เขามา
เขาดึกแม่ขวดกับว่าขึกมุกข่อยดอกมันพ่อหนามุกข่อยว่ากระตื้นหนามุกข่อยเท่าตัวขวดนั่น
เหลือตนพ่อพ่อแม่แม่ห้าแน่เด้อจ้า
<laughs> แต่เด็กน้อยยังหูจักความผู้ใหญ่ยังคือยังบ่หูจักความแม่มาตีกันในพ้นตาอยู่
ผู้ใดอยากตีกันเส้นทั้งนอกเด้อค่ะ
เป็นจังไดน้อครับแล้วกันไปน้อ ขอให้เจ้าหน้าที่ส่งสัญญาณด้วยนะครับ
เอาพี่น้องแฟนๆครับส่วนให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่เนี่ยครับ เมื่อนี้ไอ้ไส้เฮาเสียงานหนักเติบอยู่ได้พี่น้องครับ เอาใจเย็นๆเด้อครับผมอีพออีเมเฮา